เสียหายหลายล้าน บี๋ สวิชเล่าเหตุโดนยกเค้าแทบหมดตัวเหตุจากความสงสารและไว้ใจก่อนรู้โกหกทุกอย่างสูญทรัพย์สินเจ็ดหลักงัดไปหมดเซฟติดคุกสองปีหายตัวของยังไม่เคยได้คืน เจอมรสุมชีวิตอีกครั้งสำหรับอดีตพระเอกดังบี๋ สวิชที่ล่าสุด สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายการตกมันบันเทิงได้มีรายงานว่าพี่บีเจอปัญหาบ้านถูกยกเค้าจนแทบหมดตัวแถมโจรยังเป็นคนใกล้ตัวด้วยเพราะความไว้ใจเห็นใจคิดว่าเขาเป็นคนดีของที่ถูกขโมยมูลค่าเจ็ดหลักทั้งเงินทองแหวนที่เก็บหอมรอมริบมาตั้งแต่เข้าวงการคือโดนงัดเซฟไปเลย โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาสักพักแล้วตอนช่วงโควิดระบาดก็จับคนขโมยได้คนขโมยก็ติดคุกไปจนตอนนี้ออกมาจากคุกแล้ว ทั้งนี้บี๋ สวิชได้โฟนอินเข้ามาร่วมพูดคุยในรายการเล่าว่าคนทำคือคนใกล้ตัวที่เราสนิทรู้จักกันเขาเป็นอดีตพนักงานแบงก์วันหนึ่งเขาบอกเราว่าเขาป่วยมะเร็งระยะที่ สองถึงสาม แล้วไม่สามารถทำงานที่เดิมได้ต้องหางานทำต้องหาเงินในการรักษาเขาไม่มีเงินไม่มีใครช่วยเหลือตอนนั้นแม่บ้านเดิมของตนกลับต่างประเทศไปแล้ว จึงได้รับมาทำงานที่บ้าน พอเขาเข้ามาทำเราก็เริ่มไว้วางใจมาทำงานด้วยกัน สามถึงสี่ ปีจนวันเกิดเหตุตนไปปฏิบัติธรรมที่เชียงใหม่กลับมาพบว่าของหายเงินหายเอาไปหมดเซฟซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีเคสที่ตำรวจมาแจ้งว่าคนนี้เขาทำผิดคดีหนึ่งจากที่ทำงานเดิมมาตำรวจใช้เวลาตามตัวมากกว่าจะเจอเขาเราก็เลยขอให้เขาออกจากบ้านเพื่อจัดการคดีให้ถูกต้องได้เรียกคืนกุญแจบ้านที่เขาถืออยู่ทั้งหมดไปที่ผ่านมาของที่หายไปยังไม่เคยได้คืนเลยสักสลึงหลังจากของหายได้ตามไปจับตัวเขาที่บ้านพ่อเขาใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์จนจับตัวได้เขายอมติดคุกแต่ไม่ยอมบอกที่ซ่อนของคือตอนขึ้นศาลเขามีบอกว่าจะบอกที่ซ่อนให้แต่เหมือนพูดกลับไปกลับมาคือโกหกสุดท้ายไม่ยอมคืนของเขาก็ติดคุกคดีลักทรัพย์ตนสองปีและมีคดีก่อนหน้านี้ที่เขาเคยลักทรัพย์ที่อื่นอีกสี่ปีคือโทษหกปีแต่มีอภัยโทษติดจริงสองปีก็ออกมา ตอนเขาติดคุกตนะเคยไปเยี่ยมเขาก็ขอโทษที่เนรคุณบอกว่าถ้าออกมาแล้วจะบอกที่ซ่อนของยังอยู่นะแต่พอไปถามอีกทีเขาออกจากคุกหายไปแล้วเพิ่งพ้นคดีเมื่อเดือนเมษายนเขาติดคดีอาญาส่วนของเราก็ต้องตามเขามีความผิดที่ต้องชดใช้เราทั้งหมดเกือบหกล้านเราก็ต้องไปตามสืบเอาเองแต่ก็ยากมากอยากขอฝากถึงพ่อแม่เขาถ้าฟังอยู่หรือตัวเขาเองอยากให้เห็นใจเอาของมาคืนคุณทำอาชีพสุจริตดีกว่า